สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ของงวดวันที่ 11 กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ 2564 เนาะค่ะ แล้วก็เป็นวันตรุษจีนเนาะค่ะเนาะ หลายๆ ท่านก็สิหยุดวันตรุษจีนไหว้เจ้ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ไหว้เพิ่งที่เสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาลงคลิปให้เนาะค่ะ ก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ มาลงช้าเนาะพี่น้อง มาช้าดีกว่าบ่มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สบายดีทาง สปป.ลาวนำเนาะค่ะเนาะ หวยลาวของเฮางวดที่แล้วพี่น้อง เสียดายแฮงเนาะค่ะเนาะ มั่นใจแฮงเนาะ 35 พี่น้อง มันไปออก 34 แหม เลขมันหนีเฮาตลอดเด้อพี่น้อง รูดเอาดีกว่าเนาะค่ะเนาะ สายรูดเนาะค่ะ จั่งใดเฮาก็ให้โตเดียวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ไปรูดเอา รับรองปังแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าของเฮาให้เน้นตัวใดนี่ชอบหนีทุกเทื่อเลยเนาะพี่น้อง เริ่มสิใจหายแล้วเด้บาดทีนี้ มาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องว่าหวยลาวงวดที่แล้วออกอีหยังเนาะค่ะ หวยลาวงวดที่แล้วออก 310 เนาะพี่น้อง แล้วก็ 43 เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด 3 กับ 5 เนาะพี่น้อง 3 มาเนาะพี่น้อง 3 มา สายรูดได้เนาะพี่น้อง รูดรอดเนาะค่ะ กะดีใจกับสายรูดเนาะพี่น้อง ตัวเด่นตัวเจาะของเฮา 35 36 58 เนาะพี่น้องเนาะ 58 มันไปออกลาววีเนาะค่ะ ลาววี 58 เนาะค่ะ สามตัว 635 เนาะพี่น้อง บ่ไกลเลยเนาะพี่น้อง ใกล้สองตัวนี่ล่ะ 35 มา 34 มา 43 เนาะค่ะ กะบ่เป็นหยัง ถือว่าสายรูดก็ยังได้อยู่เนาะพี่น้อง กะสิบอกไว้ก่อนเนาะพี่น้องว่าหวยนี่มันต้องรูดอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ คันบ่รูดนี่คือเฮาเสียเปรียบคักเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเน้นตัวใดมันบ่มาแหมพี่น้อง มันสิข้ามไปแหม คันเฮารูดนี่รับประกันว่าปังเลยเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิแนะนำให้อันสมาชิกในกลุ่มรูดเอาเนาะค่ะ เพราะว่ามันหนีนะ ลืมซื้อปากกาอีกแล้ว ช่วงนี้ก็มัวแต่หาของไหว้เนาะพี่น้อง ก็เลยลืมหน้าลืมหลัง สี่ เด่นเนาะค่ะ มื้อนี้หวยลาวของเฮาเด่น เห็นบ่พี่น้อง หวยลาวมื้อนี้เด่น 1 1 3 4 7 เนาะค่ะ 1 3 4 7 แล้วก็ 5 เนาะค่ะ ห้าตัว เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดมื้อนี้มี 4 4 กับ 1 เนาะค่ะ 4 เฮาก็สิมี 41 43 44 47 45 เนาะค่ะ 1 เด่นก็สิเป็น 13 17 15 เนาะค่ะ 15 14 41 ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ 13 74 71 74 71 73 เนาะพี่น้อง วินให้หมดเนาะค่ะ 73 71 31 71 ไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ กัน 20 เนาะพี่น้อง 71 17เนาะค่ะ ชุด4ตัว 4ตัวของเฮามีเด้อพี่น้อง 7 3 4 1เนาะค่ะ ชุด4ตัวคือเอาชุดนี้เนาะค่ะ 7 3 4 1เนาะค่ะ3ตัวก็สิเป็น 5 5 4 1 3 4 1 3 4 1แล้วก็3 4 7นะคะ3 4 7 3 4 1 3 4 7แล้วก็4 7 4 1 7 3 1 7 1 3แล้วก็7 4 1นะคะ7 4 1วินในครบเด้อพี่น้อง เมื่อวานฮานอยเข้าบ่พี่น้องฮานอยของเฮาฮานอยหยุดเนาะค่ะเนาะฮานอยหยุด3มื้อเนาะค่ะตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่14เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดสิรูด สายรูดเนาะค่ะ สายรูดรูด4เด้อพี่น้อง4ตัวเดียว คันเฮาเน้นไปจั่งซี้ ย่านมัน เคลื่อนไหมพี่น้องลืมอีกตัวหนึ่ง35ยังบ่เอาเด้อพี่น้อง35นี่กันไว้เนาะค่ะ เอา35เด่นวิ่งรูด4ตัวเน้นเฮาก็สิมีตัวนี้41แล้วก็47เนาะค่ะ43มันสิมาอีกบ่พี่น้อง41 47เนาะค่ะ เน้น4นั่นแหละพี่น้อง4 5 6 4 5ก็งามเด้อพี่น้อง เนาะค่ะ ถามว่ามักหยังก็มักสามหางนี่แหละพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งเองละกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้องวดที่แล้วน่ะ มั่นใจแฮงอะ แต่ว่ามันก็บ่มาให้เนาะพี่น้อง มั่นใจ 35 แฮงๆ เนาะค่ะ มา 43 โตะ น่าเสียดาย 1 กับ 0 จักมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะ 310 พะนะ ผู้ใดวิ่ง วิ่ง 3 บนล่างก็จะได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า 3 มาหลักร้อยเนาะค่ะ นี่เสียดาย โอ้ มันออกสูตรเดียวกันกับอันนี้นะ 76 เนาะพี่น้อง เฮาก็ว่าเฮาจับคักแล้วล่ะ เนาะค่ะ อันผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะพี่น้อง มันก็สิได้แจ้งเตือนเนาะค่ะ ก็ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเฮาก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเอาคืนเนาะค่ะเนาะ หวังว่าสิได้คืนสมความปรารถนาเนาะพี่น้อง บ่ได้เล่นน้อย เฮาไปลงลาวกันเนาะค่ะ มื้อนี้จุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เลขธูปเนาะพี่น้องเนาะ ธูปมังกร แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ เพื่อปังเนาะค่ะ ธูปมังกรเนาะพี่น้อง จุดไหว้พระแม่กวนอิมเนาะค่ะ มี 8228 เนาะค่ะ มีตัวนี้เนาะค่ะ ชุดนี้สามารถเอาไปเล่นน้อยได้เด้อพี่น้อง หรือว่าไปเล่นหวยไทยก็ได้เนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วได้เลขธูปมังกรได้ 119 เนาะค่ะเนาะ ก็ถืกอยู่หมดปีเนาะพี่น้อง เพราะว่าซื้อทุกงวดเนาะค่ะ มันก็สิมา 11 มา 19 ทุกคนเห็นบ่ มันก็สิมาสลับกันอยู่หั่นแหละเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลขธูปเจ้าที่ เลขธูปเจ้าที่ได้ตัวนี้เด้อพี่น้อง 310 ตัวนี้เนาะค่ะ ธูปเจ้าที่ ธูปตะไคร้หั้นเนาะค่ะเนาะ ธูปตะไคร้ ขอเจ้าที่เนาะค่ะ ไหว้เจ้าที่ ได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับเอาเนาะค่ะ อันนี้มาแบ่งปันซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ เลขธูป จุดขอโชคขอลาภเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รอคอยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ละกัน เบิ่งคลิปให้จบเนาะพี่น้อง บ่มีหยังตอบแทนก็คือว่าเบิ่งคลิปให้จบแค่นั้นเองเนาะค่ะ ทุกคนรู้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีจ้า